เท่าก็คือเขาคนเต็มสนามแล้วนะ ขอบคุณพี่น้องบ้านหนองซอนนะครับ
แล้วแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นสิจ้างมาอีกปีหน้าพี่น้องถ้าลุ้นเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด
ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่อยู่เป็นเพื่อนกันในไลฟ์สด ด้วยนะคะ ไลฟ์สดของของกลุ่มปิดของ อันนี้เนาะ
มันเป็นแผนพี่บอยหรือเปล่าครับ มันเป็นแผนพี่แอนครับผม
อันไหนคะ
ผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกครับผมไม่ไม่เคยมีแผนอะไร ส่วนมากจะเป็นแผนพี่แอนมากกว่า
สวัสดีค่ะลูกทั้งสองสวัสดีค่ะแม่พยอม สวัสดีค่ะบอสซอเดินทางปลอดภัยนะคะ ใจเกินร้อย
ไอ้แม่ทีมเจ้าภาพ ใจดีดีครับเพิ่นเฮ็ดขนมจีนมา
ค่ะ
จนเหลือนะฮะก็สิได้ห่อไปกินต่อมื้อนี้